มาติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่าไม่อยากเห็นการล้มการเลือกตั้งรอบสอง โดยวอนทุกฝ่ายยุติและก็ร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ พร้อมกับสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟไหม้บ่อขยะทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะ วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจดูพื้นที่โดยรอบบ่อขยะที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้มาตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมก็พบว่ายังคงมีกลุ่มควันกระจายตามจุดต่างๆและมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำคลุมไว้และใช้รถตักดินกลบพื้นที่ที่ยังมีควันออกมาจากนั้นนะคะได้มีการร่วมประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่กองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกหรือสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและมีการวางแผนป้องกันในระยะยาวในทุกพื้นที่ที่มีบ่อเก็บขยะเหมือนกับตำบลแพร่กษาเบื้องต้นก็พอใจในการแก้ไขปัญหาค่ะและก็ได้มีการมอบหมายให้กับกระทรวงมหาดไทยสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดสำรวจบ่อขยะที่เป็นจุดเสี่ยงและก็ให้สภาพัฒน์บูรณาการทุกกระทรวงแก้ปัญหาโดยเฉพาะข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันนะคะขณะเดียวกันได้ให้กระทรวงวิทย์และกระทรวงอุตสาหกรรมไปหารือกันเพื่อหาแนวทางกำจัดขยะแบบครบวงจรโดยตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมอะไรที่สามารถทำได้ในรัฐบาลนี้ให้เสนอมาส่วนอะไรที่ผูกพันกับรัฐบาลหน้าก็ให้รอรัฐบาลใหม่ค่ะ ขณะที่เรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะว่าต้องรอคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะนำไปหารือกับกฤษฎีกาภายหลังคำตัดสินทำให้เห็นว่าประชาชนมีความตื่นตัวหวงแหนในสิทธิเสรีภาพและให้ความสำคัญกับความยุติธรรมเป็นหลักซึ่งเป็นจุดสำคัญในการแก้ปัญหาความขัดแย้งอยากให้ทุกคนยึดหลักความยุติธรรมความเสมอภาคเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งการขัดขวางการเลือกตั้งไม่เกิดประโยชน์ประเทศเดินหน้าไม่ได้และขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศพร้อมกันนี้อยากให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เชิญทุกพรรคการเมืองมาหารือเพื่อลดประเด็นความขัดแย้งในการเลือกตั้งให้เป็นที่ยอมรับค่ะ
การตัดสินเนี่ยก็จะเห็นว่าประชาชนทุกคนตื่นตัวในเรื่องของการ ที่เราหวงแหนในเรื่องของการรักษาประชาธิปไตยรักษาสิทธิเสรีภาพของทุกคนนะคะงั้นเราก็มองว่าการที่ อย่างไรก็ตามนั้นในเรื่องของการความการให้ความสำคัญกับเรื่องของความยุติธรรมนะคะก็เป็นหลักที่สำคัญในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งเราก็อยากเห็นกกต.เชิญพรรคการเมืองทุกพรรค มาหารือกันนะคะแล้วก็ลดปัญหา ความเห็นแย้งต่างๆว่าจะทำอย่างไร ให้กติกาการเลือกตั้งนั้นเป็นที่ยอมรับ ของทุกคน
นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกนะคะว่าส่วนการที่พรรคเพื่อไทยแต่งดำนั้นเชื่อว่าทุกคนหวงแหนในระบอบประชาธิปไตยโดยไม่จำเป็นต้องเป็นการขัดขวางต้องการเห็นนักการเมืองและทุกพรรคการเมืองมีหน้าที่ช่วยกันรักษาประชาธิปไตยรักษากฎกติกาให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปได้ส่วนพรรคเพื่อไทยจะลงเลือกตั้งหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับมติของพรรคค่ะ